สำหรับผมผมมองว่าตอนนี้ผมเลือกที่จะซื้อกล้อง ประมาณนี้ครับเพราะไม่ต้องไปนั่งหาไปนั่งรอคิวหรือจะต้องไป pre-order โดยการที่จ่ายเงินให้ร้านไปก่อนแล้วเราไม่รู้เราจะได้ของเมื่อไหร่ สวัสดีครับนี่คือต้องซ่ารีวิวเวลาที่เราใช้กล้องนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้กล้องเป็น2ลักษณะก็คือการถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปแบบนี้ครับเป็น talking head ทำคลิปรายการหรือจะเอาไปทำงานอะไรก็แล้วแต่กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือการเป็นกล้องถ่ายภาพครับเวลาผมมีกล้องมันก็จะเป็นกล้อง2ตัวเพราะแต่ละลักษณะก็จะใช้แยกกันต่างกันเมื่อปลายปีที่แล้วได้ใช้กล้อง Sony ZV-E10 นะครับตัวนั้นเนี่ยเป็น APS-C ถ่ายวิดีโอได้ดีด้วยความที่เป็น APS-C เซนเซอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงใหญ่กว่าพวก Compact ก็จะสามารถถ่ายภาพได้ดีด้วยพอมันเปลี่ยนเลนส์ได้ตอนนั้นเราก็มีเลนส์ kit มีเลนส์มือหมุนพอกาลเวลามันผ่านมามันก็มีกล้องรุ่นใหม่ๆออกมาตัววิดีโอตอนนี้ผมก็เลยใช้เป็น Osmo Pocket 3 เพราะว่าต้องการจะถ่ายเป็น 4K Osmo Pocket 3 เป็นกล้องเล็กที่สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้แต่มันเป็นกล้องวิดีโอครับเหมาะกับการถือเดินถ่ายมันเป็น 4K ก็จริงมีความคมชัดก็จริงสีสันสวยงามก็จริงเพราะว่าเขาเป็น10 บิตเลยแต่ว่าความละลายหลังจะไม่ค่อยเยอะมากด้วยความที่เขาเป็นเซ็นเซอร์1นิ้วแล้วเราก็มาค้นพบครับว่า Osmo Pocket 3 เนี่ยมันไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์1นิ้วที่เป็น1นิ้วจริงๆมันเป็นแค่สเปคแล้วผมก็ได้ไปใช้กล้อง Fuji X106 ที่ตอนนี้เนี่ยยังหายากอยู่นะครับคนที่จองก็ต้องต่อคิวกันยังมีคนต่อคิวกันอยู่เลยตอนที่เราได้มาเราก็ตื่นเต้นอันนี้ก็ทำคลิปไว้ครับเพราะว่ามันเป็นกล้องถ่ายภาพแบบที่เราชอบระยะเลนส์35 มิลลิเมตรมีช่องมองภาพแบบที่เราชอบเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับเราดันค้นพบว่าเวลาเราถ่ายภาพอะเราไม่ได้ใช้ช่องมองภาพเลยอะเหมือนเราใช้จอหลังอะดูเป็นเรื่องปกติเลยขายออกไปครับก็ได้ทุนมาก้อนหนึ่งทีนี้ต้องหากล้องตอนแรกก็จะใช้แค่นี้ครับแล้วก็จะใช้ compact นะนี่นู่นครับจังหวะว่า Sony เนี่ยเขากลับมา ZV-E10 เขากลับมาเป็นตัว Mark II เขาบอกว่าเขาจะมีออกมาช่วงเดือนสิงหา ปรากฏว่าเขาประกาศออกมาเนี่ยตัวเก่าขายอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆแต่ตัว Mark II เนี่ยครับราคาพร้อมเลนส์นะครับตกอยู่ที่ประมาณ 43,000 บาทถือว่าเป็นราคาที่สูงมากกระโดดจากรุ่นก่อนที่ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 ต้นๆอีกตัวหนึ่งที่เคยมีถูกถามตอนที่ผมบอกว่าถ้าไม่ใช้ X106 จะไปใช้อะไรผมก็กะว่าจะกลับไปใช้ Ricoh GR3 เพราะเป็นกล้อง Compact APS-C ตัวเล็กแต่ได้เซ็นเซอร์ APS-C แล้วติดมือถ่ายรูปดี เพราะปัญหาอันนึงตอนที่ผมใช้ X106 อะครับ คือมันต้องมีกระเป๋ากล้องแยกต่างหาก เราไม่สามารถจะพกไปได้สะดวกสบาย ไม่ได้สามารถจะใส่กระเป๋าเล็กเราได้ ปรากฏว่า Ricoh GR3 ตอนนี้ของใหม่ก็ดีดขึ้นไปเป็น 40,000 กว่าครับ ของมือ2ก็ขายกันอยู่ 30,000 กว่าบาท เลยยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับ เล่ามายืดยาวขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าต้องซ่ารีวิวเนี่ยเป็นคนซื้อจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นคนใช้จริงๆ เวลาเราซื้อเราก็จะคิดสารตะนั่นนี่นู่นครับ เราเลยเอามาแบ่งปันกันเป็นประสบการณ์ตรง วันนี้ผมได้ตัวนี้มาครับ Nikon Z30 เป็นชุดเลนส์ kit นะครับ 16-50 ระยะเนี่ยเท่ากันกับ ZV-E10 เลยนะครับ ตัวนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับ ซื้อในแอปออนไลน์ยอดฮิตยอดนิยมเนี่ยใช้คูปองแล้วเนี่ยตัวนี้จะอยู่แถวแถว 20,000 ต้นๆเหมือนกัน ราคาถือว่าใกล้เคียงกับ Sony ZV-E10 ตัวแรกนะครับ แต่จะแพงกว่าเล็กน้อยนิดเดียว วันนี้เอามาให้ดูแกะกล่องเอามาให้ดูลองไปดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าในกล่องเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ ตัวกล้องกับเลนส์ที่มาเนี่ยก็จะแยกกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีฝาปิดเลนส์ฝาปิด body และฝาปิดท้ายเลนส์ด้วย ผมจำได้ว่าตอนที่ผมซื้อ ZV-E10 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยแกะออกมาคือเลนส์เขาติดอยู่กับ body อยู่แล้ว เราก็จะไม่มีฝาปิดท้ายเลนส์และฝาปิดตัว body คือกล้องตัวนี้มันออกมาเป็นปีแล้วนะ ปี 2 ปีแล้ว แต่ผมเพิ่งรู้จริงๆว่ามันมีกล้องรุ่นนี้อยู่นะครับคือ Nikon เนี่ยผมเห็นอยู่ว่าเขามี gen ใหม่ที่เป็นตัว Z mount เนี่ยตัว Z mount เนี่ยเป็น mirrorless gen ใหม่ของเขาเนี่ยครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีตัวล่างสุด ตัวนี้คือตัวล่างสุด Z30 เป็น APS-C ไม่มี viewfinder หน้าตาคล้ายๆกับ ZV-E10 ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Nikon ด้านหน้าตรงนี้จะมีโลโก้ของเขา เป็นชื่อรุ่นนะครับ Z30 ปุ่มเอาเลนส์ออกตัวของ Nikon เนี่ยตัวการบิดหมุนเลนส์เนี่ยจะต่างจากชาวบ้านนิดนึงครับ คนอื่นเขาบิดซ้ายเพื่อเอาออกใช่ไหมครับ แต่ของ Nikon เนี่ยคือบิดขวาแล้วเอาออก เอาเข้าก็จะย้อนกันครับ ด้านหน้าตรงนี้มีปุ่มซ่อนๆอยู่ก็คือเป็นฟังก์ชันสามารถตั้งได้ครับ ว่าจะให้เป็นโหมดไหนอะไรยังไงแบบไหนได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลนส์เลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ kit 16-50 ตัวเลนส์เนี่ย Made in Thailand ฝาเลนส์ก็เป็น Made in Thailand ของ Nikon เนี่ยตัวเลนส์เขาจะใช้เรียกยี่ห้อตัวเองว่า Nikkor นะครับ เป็นเลนส์ Nikkor เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นโลโก้ Nikon นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาใช้เป็น Nikkor นะครับ จะใช้งานเนี่ยต้องหมุนออกมา ให้มันล็อกกึกหนึ่ง แล้วจึงค่อยใช้ซูมนะครับ 16-50 พอใช้เสร็จมันสามารถหดกลับได้ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะ compact ลง รูรับแสงจะอยู่ที่ 3.5 ถึง 6.3 หมายถึงว่าเริ่มต้นที่ 3.5 ครับ แล้วเวลาซูมไปเรื่อยๆเนี่ยรูรับแสงก็จะต้องแคบลง แล้วไปสุดอยู่ที่ 6.3 มันก็เลยเป็นแค่เลนส์ kit แต่เลนส์ kit เนี่ยเขาขายแยกเนี่ยก็ราคาแบบหลายพันอยู่นะครับ 7-8 พันได้เท่าที่ผมเห็นนะ เป็นของใหม่ แล้วก็ตรงนี้มีวงแหวนไว้ปรับค่านะครับ หมุนได้อยู่ที่นิ้วชี้ตรงนี้ อันเนี้ยคือจุดที่ค่อนข้างจะแตกต่าง grip เขาเนี่ยลักษณะ grip จะเป็นแบบกล้องเลยครับ จับแล้ว ถนัดมืออยู่มือมากกว่าครับ ตรงท้ายเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันจะยื่นๆแบบนี้ก็คือเราจะวางนิ้วโป้งไว้ได้อย่างสะดวกสบายขึ้น แล้วตัวกล้องเนี่ยไม่ได้เล็กมากเกินไป มีความสูงกว่า Sony ZV-E10 เล็กน้อย เราก็จะจับได้ถนัดมากขึ้นครับ นิ้วก้อยเนี่ยยังไม่ร่วงลงไป ตอน Sony ZV-E10 เนี่ยจำได้ว่าใช้ 3 นิ้ว ต้องใช้ 3 นิ้ว แล้วเราก็ไปเข้าใจว่าจะต้องซื้อ plate มาใส่มาใช้ แต่สุดท้ายแล้วเอาจริงๆ มันก็ไม่ต้องมีก็ได้ครับ คือถ้าเราใช้เป็นอย่างเงี้ย มันจะสะดวก มันจะ compact ตามที่เขาดีไซน์มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแบบหุ้มหนัง เป็นลักษณะเหมือนกล้องที่เป็นกล้อง DSLR เป็นกล้องแบบสมัยก่อน เป็นรุ่นดั้งเดิมนะครับ หมุนมาที่ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นการควบคุมต่างๆ ตามไอคอนเลยครับ มีปุ่มซูม ขยายรูป ลดรูป มีปุ่ม play นะครับ ปุ่มดูรูป แล้วก็ปุ่มเข้าเมนู ตรงนี้เป็นบังคับ4ทิศทาง ไม่หมุนไม่ได้นะครับ เป็นปุ่มตกลง ตัว I นี่คือเป็นปุ่มเข้าเหมือนฟังก์ชันนะ เข้า Quick Menu อะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม ล็อกแสง ล็อกโฟกัส อันนี้ก็เป็นปุ่มหมุน control พอมันมี 2 อันเนี่ย ไอกอนตัวหมุนหมุน control นะครับ เราก็จะสามารถวงแหวนหนึ่ง control รูรับแสง วงแหวนหนึ่ง control speed กล้องได้ ให้ดูด้านหลังไล่ไปจนจบก่อน อันนี้เป็นจอขนาด 3 นิ้ว จอเป็นจอพลิกได้แบบนี้ จอเนี่ยมีจำนวนพิกเซลหน้าจอเนี่ยชัดกว่า Sony ZV-E10 คือเป็น Sony ZV-E10 รู้สึกจะแบบไม่ถึงแสน dot อะไรประมาณนี้ตามเลขสเปคนะ อันนี้จะแสนขึ้น จะต่างกันอยู่ประมาณ10,000ก็จะมีความคมชัดกว่า แต่ว่าถ้าใช้จริงๆไม่ได้เทียบก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากครับ จอเป็นจอ touch screen touch screen ได้ทั้งจอเลยครับ บังคับปุ่มหรือว่าจะแตะแล้วโฟกัส แตะแล้วถ่ายอะไรเงี้ยได้หมดอยู่ที่ setup อยู่ที่ setting เลย ด้านบนตรงนี้เป็นปุ่มลบมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเลือกโหมดการถ่าย ปุ่มเลือกโหมดการถ่าย ปุ่มตั้งเวลา ตรงนี้ถ่ายเนี่ยตามสเปคเขาคือได้ 11 frame per second แล้วก็มาด้านข้างด้านนี้มีช่องไมค์ช่องไมค์ไว้เสียบไมค์ไม่มีหูฟังอีก 2 ช่องที่เหลือก็คือ แต่มันเนี่ยมันจะต้องมียื่นๆอย่างเงี้ยออกมา ก็คือ HDMI ตัวไมโครนะครับ แล้วก็ USB-C ชาร์จในตัวกล้อง ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เป็นจุดที่เราต้องยอมรับนิดนึง ไม่งั้นก็ไปซื้อที่ชาร์จแยก เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องซื้อมาเขาก็ไม่มีตัวเสียบชาร์จปลั๊กชาร์จให้แล้ว เพราะว่ามันเป็น USB ก็ให้เสียบชาร์จกับกล้องได้เลย ต่อด้วยแบตเลยละกัน แบตจะมีขนาดประมาณนึงครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้เล็กมาก ตัวนี้รหัสแบตคือ ENEL 25 นะครับ บางอันก็เป็นสีดำนะ แต่อันนี้มากับกล้องจะเป็นสีเทา แล้วก็ช่องใส่การ์ดก็อยู่ที่แบต อันนี้เป็นข้อสังเกตอันนึงมันจะเป็นแบบเดิมอยู่ ด้านบนแผงควบคุมไอ้วงแหวนนี่ที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Record ปุ่มแยก เวลาเราถ่ายเราก็จะเซตให้ตรงนี้เข้าโหมดวิดีโอเนี่ยเราเซตเป็นชัตเตอร์เนี่ยได้ ด้านหลังผมลืมไปอันหนึ่งครับ อันนี้คือตัวโหมดวิดีโอ อันนี้จะเป็นเหมือนรุ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาตอน D5001 เมื่อที่ผมได้ใช้เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วเนี่ยตัวกล้องตัวแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ลักษณะคือเป็นเลื่อนสวิตช์อันนี้จะเห็นว่าเต็มเฟรมก็จะเป็น กล้อง ภาพนิ่งนะครับ เป็นวิดีโอปุ๊บก็จะมีแถบดำเป็น 16:9 มา แต่จะสังเกตให้เห็นว่ามันไม่ได้มีการ crop ลงเลย นี่ผมตั้งเป็น 4K อันนี้เป็นข้อแตกต่างเป็นข้อดี และเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกกล้องอันนี้นะครับ คือธรรมดาเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอเนี่ยมันจะต้องถูก crop แต่ตัวนี้ครับมันจะไม่ถูก crop หายไป ผมจะให้ดูอ่ะสังเกตที่ หน้าผมนะ แล้วเวลาเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอ เฟรมยังเท่าเดิมครับ ตัวนี้เป็น 4K 30 frame per second ตรงนี้มีปุ่ม ISO ก็กดแล้วก็ปรับค่าอะไรต่างๆได้ อันนี้เป็นปุ่มหมุนเลือกโหมด ปกติธรรมดาเลยครับ มีความแข็งแรงแน่นหนาดีตามสไตล์ของ Nikon กล้อง DSLR ดั้งเดิมนะครับ และ 2 ขีดขีดเนี้ยคือไมค์ช่องไมค์เดี๋ยวแนะนำเสร็จผมจะลองเปลี่ยนใช้อันนี้ถ่ายแล้วลองฟังเสียงไมค์หัวกล้องดู แล้วก็ตรงนี้เป็น Hot Shoe Hot Shoe เนี่ยก็คือเอาไว้ใส่แฟลชไปติดแฟลชได้นะครับ โดยที่ Hot Shoe เขาไม่ได้มีฝาปิดนะ ไม่ต้องมีฝาพลาสติกปิดใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ได้ให้มาด้วย ตรงนี้รูรังผึ้งแบบนี้ก็คือ ลำโพงของเครื่อง แล้วสัญลักษณ์เนี้ยคือทุกกล้องจะมีครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเวลาที่เขาวัดระยะ ว่าระยะตรงนี้ กี่เมตรกี่เมตรเนี่ยคือระยะจากเซ็นเซอร์คือตรงนี้ครับที่จะบอกว่าเริ่มตรงนี้เนี่ยไปถึงกี่เมตร ชัดถึงกี่เมตร หรือระยะใกล้สุดได้ 18 เซนก็คือต้องวัดจากตรงนี้ไป 18 เซนตรงนี้เป็นแค่รายละเอียด detail แล้วก็มีสายห้อยเป็นแบนๆแบบนี้ครับ รู้จักภายนอกแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ถ่ายคลิปดูนะครับ อันนี้เป็นภาพจาก Nikon Z30 นะครับ เป็นโหมด Portrait ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรกับเขาเยอะแยะ เรื่องการปรับแต่งโปรไฟล์ภาพมีเยอะครับ มีเยอะ พวกเมนูเนี่ย ถ้าอยากทราบ detail รายละเอียดเนี่ย ลองหารีวิวดูครับ มีอยู่หลายเจ้าเลยทั้งไทยทั้งเทศ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงความรู้สึกของคนที่เลือกซื้อมาซื้ออะไรเอาอีตอนนี้นะครับ ตอนที่ Sony เขาออก ZV-E10 Mark II แล้ว อันนี้ภาพจากเลนส์ kit ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นเสียงที่ผมต่อ ไมค์ Shure แล้วก็ต่อเข้าคอมเพื่อบันทึกเสียงให้มันชัดเจนที่สุด จะลองเสียงจากหัวกล้องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเสียงจากตัวกล้อง อันนี้ผมเพิ่งได้ลองเหมือนกันนะ แต่ตอนที่เราดูรีวิวเนี่ย ตอนที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาลองให้เราดูเนี่ย เสียงเราเห็นว่ามันมีความชัดเจนครับ บางคนเนี่ยไปเทียบกับ ZV-E10 เนี่ย ตัวแรกนะ ผมถือว่าตัวนี้มีความชัดเจนคมชัดมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะแยะ ZV-E10 ตัว 2 เนี่ยเขามีโหมดปรับ ว่าจะรับเสียงข้างหน้า รับเสียงรอบๆ รับเสียงข้างหลังอะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาปรับปรุงไมค์แคปซูล คือ ZV-E10 Mark II เนี่ยเขาปรับปรุงเยอะเลยครับ น่าใช้ดีทีเดียว จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของจอนี้ผมให้ดูหน้าจอตอนอัดแล้วเราพลิกมาเป็นข้างหน้าแบบนี้ เขาก็จะมีขอบแดงๆขึ้นให้เราดูเหมือนกันครับ แต่ว่าพอเวลามันพลิก มาแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเราจะกดเมนู Quick Menu กดไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้น ต้อง Quick Menu เนี่ยคือจะไปปรับค่าต่างๆ ต้องพลิกกล้องไปข้างหลัง แล้วกด Quick Menu แล้วค่อยปรับตั้ง เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเวลาเราถ่ายตัวเองเนี่ยก็คือเซตไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็พลิกมาเพื่อดูอย่างเดียว ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเฟิร์มแวร์ต่อไปของเขาเขาจะมีการปรับปรุงอะไรแบบนี้ไหม เพราะว่า อย่างเราถ่ายเองแบบเนี้ยมันก็ถ้ามันกด Quick Menu แล้วขึ้นได้มันก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าเป็น touch screen เราก็ปรับจากอันนี้ได้เลยเลือกได้นะครับ ว่า speed shutter เท่าไหร่ รูรับแสงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือกว้างสุดแล้ว 3.5 จุดหนึ่งที่ผมชอบของตัวนี้คือสวิตช์กล้องที่เป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์กล้องที่จะต้องเลื่อนกึกๆอยู่ที่นิ้วชี้นะครับ อันนั้นอะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกล้องดี แล้วก็ระบบ auto focus ของเขาครับ อันนี้เราเลือกเป็น auto focus แล้วให้เขาโฟกัสที่ตา ก็จะ follow แบบนี้ อันนี้ไม่ได้มีโหมด Product Showcase เหมือน Sony เขา แต่ว่าระบบโฟกัสเขาจะเป็นแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมรีวิวของ ผมพูดถึงของ ตอนนี้เขาโฟกัสที่หน้าเรา หน้าเราจะคมชัดมาก เพราะเขาโฟกัสที่ตา เวลาโฟกัสของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะต้องรอนิดนึง ไม่ได้แบบยกขึ้นมาปุ๊บแล้วไวเลย อันนี้คืออาจจะเป็นข้อด้อยหรือข้อสังเกตสำหรับคนที่จะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นการโฟกัสที่ ค่อนข้างจะธรรมชาติดี แล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับเลนส์ตัวเลนส์เนี่ยของ Nikon เนี่ยเขาจะมีตัวอักษรอันหนึ่งที่เขียนว่า VR VR หมายถึงเป็นเรื่องของระบบกันสั่นครับ ก็คือ เลนส์ตัวเนี้ย VR เนี่ยเลนส์ kit เนี่ยก็คือมีกันสั่นในเลนส์ตัวกล้องไม่มีกันสั่นนะเขามีกันสั่นในเลนส์แต่กล้องเขาจะกันสั่นด้วยระบบของดิจิตอลเขาก็มีครับ เป็น stabilization แบบดิจิตอลเมื่อก่อนเนี่ยเราเริ่มต้นจาก Nikon แล้วยุคที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแค่ Nikon กับ Canon เขาก็จะแข่งกันอยู่ 2 อัน สมัยก่อนถ้าวิดีโอ Canon ชนะเลิศครับ ยุคนั้นเนี่ย Canon เนี่ยเขาบอกว่าวิดีโอเขาดีระบบโฟกัสของวิดีโอดีมาก เราก็เลยมาลองใช้ Canon ครับ แล้วถัดมาจู่ๆก็มามี Sony Sony ตอนนี้ก็คือเป็นคู่แข่งแบบ ใครๆก็ใช้ Sony ครับ เราเองก็เข้าไปอยู่ในวัฒนธรรม Sony อีกสักพักหนึ่งเลย เพราะข้อดีคือเลนส์เขาใช้ได้หมด แต่อย่าง Nikon เนี่ย Nikon พอมันเป็น Z mount เนี่ย Z mount เนี่ย ก็จะต้องใช้เลนส์เฉพาะของ Z mount เขา จะใช้เลนส์เก่า เลนส์ยุคเก่าเขาเนี่ย เราต้องมีตัวแปลง เป็น ชื่ออะไรอะ FTC adapter อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ก็ตัวนั้นก็ประมาณ 7-8 พันอีก ก็ต้องไปซื้อมาแปลงแล้วมันก็จะหนาๆ ถ้าคุณมีเลนส์ Nikon อยู่แล้วก็เอามาใช้ได้ คือกล้องเนี่ยครับ ตัวกล้องเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ สำหรับเรา ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมักจะชอบเนี่ย ถ้าติดตามต้องซ่ารีวิวมาจะเห็นว่าเราเปลี่ยนกล้องไปเรื่อยเลย เหมือนเราอยากลองนั่นนี่นู่นเปลี่ยนไปวนไปวนมา เดี๋ยวก็ไปยี่ห้อนั้น เดี๋ยวก็ไปยี่ห้อนี้ แต่สุดท้ายอะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นได้รู้สึกเนี่ยคือ ถ้าเราใช้ของอะของพวกนี้มันนำพาไปสู่สิ่งสื่ออะไรบางอย่างที่เราต้องการจะสร้างสรรค์ ซึ่งตัวผมเองผมรู้ตัวเองแล้วว่า อ๋อ เราเป็นพวกไฮบริด คือถ่ายวิดีโอ แล้วก็อยากได้ภาพนิ่งจากเซ็นเซอร์ดีๆ เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งด้วย อยากจะไปใช้ full frame เหมือนกัน ก่อนจะซื้อตัวนี้ก็มอง A7C ไว้ครับ เพราะว่า A7C ตอนนี้ ราคาถ้าหาดีๆเนี่ยแถวแถว 40,000 40,000 ต้นๆ เราก็ซื้อได้ครับ ราคาใกล้เคียงกับ Sony ZV-E10 Mark II ที่เป็นตัวใหม่ ทีเนี้ยในเชิงของ Technical Technician ต่างๆเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าตอนนี้ ผมเลือกที่จะซื้อกล้อง ประมาณนี้ครับ กล้องที่เรียกว่า ตกรุ่นไปแล้ว ตกรุ่นในตลาด คือมันไม่ได้มีใครสนใจแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งหาไปนั่งรอคิว หรือจะต้องไป pre-order โดยการที่จ่ายเงินให้ร้านไปก่อน แล้วเราไม่รู้เราจะได้ของเมื่อไหร่ เราเอาของที่มันมีอยู่ครับ เพราะอุปกรณ์ตอนนี้มันเยอะจริง ๆ แล้วเราก็เลือกซื้อ เพราะฉะนั้นณขณะนี้ครับ กล้องตัวนี้สำหรับผมน่าสนใจมาก มันเป็น APS-C มันถ่ายวิดีโอได้ สูสีกับ ZV-E10 บางโหมด บางฟังก์ชันดีกว่าตัวด้วยซ้ำ ราคาถูกกว่า ZV-E10 Mark II ตัวล่าสุดที่บางอันก็คล้ายๆกัน แต่บางอันเขาก็เหนือกว่า เช่น เรื่องของบิต เป็นภาพ 10 บิต เป็นไฟล์ 10 บิต เป็น 4K 10 บิต อันนี้ 4K 8 บิต พวกบิตเนี่ยมันมีผลกับคนที่ชอบเกรดสีวิดีโอครับ เน้นแบบนี้ แต่ 8 บิตก็ไม่ได้แย่ เพราะกล้องที่เป็น 10 บิตก็จะเป็นกล้องที่ โปรขึ้นไป ก็อย่างที่บอกว่าส่วนต่างประมาณ 20,000 บาทอะ มันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราได้เพิ่มเข้ามา แต่ตัวนี้ 20,000 ต้นๆ เป็นกล้องที่เป็น Weather Seal ด้วยครับ กล้องถ่ายภาพ Weather Seal เนี่ย ก็คือมันจะกันละออง เอาไปใช้ตามสภาพภูมิอากาศก็จะมีความอดทนนิดนึง พวกเลนส์พวกตัวกล้องตัว body เนี่ยเขาก็ออกแบบมาแบบเหมือนกัน กันฝนกันฝุ่น ได้ประมาณหนึ่งกว่ากล้องที่ไม่ได้บอกว่ามี weather seal มันก็เลยค่อนข้างจะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นกล้องมันเป็นกล้องมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่เป็น Nikon นะครับ เป็นบริษัทที่ทำกล้องมานานมาก ตัว body เนี่ยมีวัสดุมีหน้าตามีความหนักแน่นที่ผมว่าคุ้ม ราคานี้แล้วซื้อตอนนี้เนี่ยมีส่วนลดมีอะไรอีกเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะใช้สิ่งนี้ครับ คลิปนี้ อัดมา 2-3 รอบแล้วครับ เพราะว่ามันยาวทุกรอบเลย แล้วสุดท้ายก็เลยยอมรับตัวเองครับว่ายังไงก็ต้องยาว เพราะว่ามันมีเรื่องอยากพูดอยากแชร์ให้ฟัง ถ้าใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ขอขอบคุณแล้วก็หวังว่าคุณก็คงจะได้อะไรได้ ส่วนประกอบได้แนวความคิดบางอย่าง ในการเลือกซื้อกล้องของตัวเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ